วันนี้สามปอมาเที่ยว สามปอมาเที่ยว คาเฟ่สวนน้ำคาเฟ่นานาชาติ อยู่ที่กาฬสินธุ์เฮานี่แหละค่ะ ดีบ่ค่ะ ไป เอ้าอ้ายบ่มาติลูก พี่ปกป้องไม่มาเหรอคะ ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน อ่าเร็วๆนั่นเห็นไหม เห็นไหมน่ะ เห็นไหม เห็นไหม
สนุกจังเลย
<coughs> ดูที่มีที่พัก มีที่ให้พัก มีที่มีอาหารให้กิน มีเครื่องดื่มให้ดื่ม ไปค่ะ <coughs> นะคะ อย่าลงนะคะ โอ้ มันลึกนะคะ ตรงนี้ลึกนะคะ ลึกนะคะ ลึกค่ะ ลึกค่ะ ท่วมหัวหนูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถ่ายรูปหน่อยนะลูกมา มาถ่ายด้วยกันไหม
<laughs> ไปถ่ายเลยเร็วไป ไปเร็วๆปิงปองไปถ่ายเลยลูก ปิงปองไปถ่ายรูปมา
ไม่ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวจะเอา background ข้างหลัง
ค่ะค่ะ อย่าลงนะ อย่าลงนะ ไม่ไปเปลี่ยนชุดก่อน ไปเอาชุดกับคุณแม่ก่อนเร็วๆ ไปไปเปลี่ยนชุดก่อน
หนูไม่ได้ลง หนูลงไม่ได้ลง
หนูไม่ได้ลงเหรอคะ
มีสไลเดอร์สี่อันเลย
เออ มีสไลเดอร์สี่อันเลยอ่ะ เห็นไหมที่ให้เด็กเล่นน้ำนะคะ
หนึ่ง
นี่
หนึ่ง
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมน้องน้องน้องเห็นไหมน้องอ่ะ น้องจะเล่นแล้วเห็นไหมเห็นไหมอะเลย โอ้โห สบายเลยอ่ะเนี่ยเปเปอร์เปเปอร์เล่นไหม ไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะเปอร์ไปเปลี่ยนชุดก่อนปะเอาเร็ว เออ <coughs> ไปเร็ว เปลี่ยนชุดเร็ว เนี่ยพามาเล่นน้ำเนาะ
ไม่อะไม่อยากเปลี่ยนเอ้ย
อ้าวไม่เปลี่ยนเหรอ
เปียก
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเร็วๆไปะ
สไลเดอร์
อะไร เออดู
น้ำ
เย็นเย็นเย็นค่ะพี่น้อง เย็นว่าสั่นเย็นดีดี นี่ที่พักผ่อนที่เที่ยวผู้ใดมีโอกาสก็มาเด้อค่ะบ่ไกลค่ะ ออกจากกสิณมาประมาณ ถึงสิบโลบ่ คิดว่าประมาณนั้นล่ะ เย็นดีสบาย มีหม่องให้พัก มีหม่องให้หิวก็มีหม่องให้กิน หิวกาแฟก็มีที่ให้ทานให้ดื่มนะคะ อาหารก็มีค่ะ ไม่ได้เสียตังค่ะ เสียตังแต่เวลาเราสั่งของกิน น้องล่ะ เปเปอร์ล่ะ เปเปอร์ล่ะ เปเปอร์มาทางนี้ลูก ไปไหนล่ะ มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ มีเด้งดึงด้วยเด้อ มีเด้งดึงให้เด็กๆเล่นด้วย นี่นี่นี่ มี มี ว่าคุณย่าไปไหนแล้วล่ะ ปิงปองไปหาคุณย่า เดี๋ยวไปหาน้องก่อน นี่เด้งดึงก็มีนะคะ เด้งดึงก็มี เด้งดึงก็มี อ้าว ปิงปอง ปิงปองไปหาคุณย่าเด้อ เดี๋ยวไปหาน้องก่อน ตะเอ๋ โอ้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 ขากเนาะ เออ เรียนไปพุ่นน่ะ ขี่พยานเลย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เออ เธอเคยมากี่ครั้งแล้ว อ๋อ สองครั้งแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย นั่นไง นั่นไง นั่นไงอ่ะ <laughs> นั่งดีๆนะคะ เดี๋ยวหล่นนั่งดีๆ ครับ มา มา อาปิมจะพาขึ้นไปแล้ว ไป ไปกินข้าว กินไหมข้าวอ่ะ อ้าว ไม่กินข้าวอีก เนี่ยพี่น้อง มองเลน มองเลนก็หลายหลายของลูกๆหลานๆเฮาเนาะ มองเลน โอ้ย เอาแม่โทรมาแล้ว แม่โทรมา ซ้ำนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาให้ดูเกาะดูใหม่เด้อ บ่ทันเบิดเด้อค่ะเด้อ สถาน โอ้ ไปไปครับ ไปครับ